Organizing a period at the early childhood level Kindergarten 3 Teacher Subject อรชร เวชสกุล Acting Captain นพรัตน์ พรหมณี School Director Lecturer ละออง พรหมณี School Manager Kindergarten บ้านฟ้าใส School Office of the Province Education Promotion สุราษฎร์ธานี Province บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ในชั่วโมงต่อไปนี้เป็นรายวิชา English Reading and Write English Unit 14 นานาประเทศ เรื่องคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย up และ ug กิจกรรมอ่านคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย up และ ug เขียนคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย up และ ug
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีวิธีการแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษมาให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างชื่อของนักเรียนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ Hello everybody. May I introduce myself? กัญญาพัฒน์ประสาน Nickname is น้องเนย I study kindergarten 3 Teacher classroom อรชรเวชสกุล I study Kinder บ้านฟ้าใส School at Sub District Good District กาญจนดิษฐ์ Province สุราษฎร์ธานี เด็กๆคะอันนี้ก็คือเป็นการแนะนำตัวของนักเรียนนะคะ เด็กๆอย่าลืมแนะนำตัวเองและก็ส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
การอ่านภาษาอังกฤษ ครูฝึกวิธีอ่านคำภาษาอังกฤษโดยอ่านจากอักษรลงท้ายตามด้วยอักษรขึ้นต้น ครูอ่านนำให้นักเรียนอ่านตาม อ่านคำศัพท์พร้อมแปลความหมาย ให้นักเรียนอ่านตามครู 5 ครั้ง คำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย up ออกเสียง up คำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ug ออกเสียง ug คำแรกนะคะก็คือ cup ลงท้ายด้วย up นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าอ่านออกเสียงอย่างไร อักษรหน้าก็คือตัว C ออกเสียง K นะคะ UP มาจาก upper เท่ากับ up ใส่อักษรตัวหน้าลงไป cup cup แปลว่า ถ้วยกาแฟนะคะ ถ้วยกาแฟ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูค่ะ cup ถ้วยกาแฟ cup ถ้วยกาแฟ ถ้วยกาแฟ cup ถ้วยกาแฟ cup cup อักษรตัวหน้าคืออักษรตัว C ออกเสียง K UB มาจาก upper up ใส่อักษรตัวหน้าเข้าไปบวกกับคำลงท้ายได้คำว่า cub cub แปลว่า ลูกสัตว์นะคะ เด็กๆคะอ่านตามคุณครูค่ะ cub ลูกสัตว์ ลูกสัตว์ cub cub ลูกสัตว์ ลูกสัตว์ cub คำต่อมาค่ะ pup อักษรหน้าก็คือ p นะคะ ตัว p p u p ก็คือ upper เท่ากับ up ใส่อักษรตัวหน้าก็คือ pup pup ลูกสุนัข pup ลูกสุนัขเด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ pup ลูกสุนัข ลูกสุนัข pup pup ลูกสุนัข ลูกสุนัข pup คำต่อไปค่ะ คำต่อไปเด็กๆคะคำว่า sup มาจากอักษร S ออกเสียง s นะคะ up ออกเสียง upper up อ่านว่า sup sup แปลว่า จิบนั่นเองนะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ sup จิบ จิบ sup sup จิบ จิบ sup คำต่อไปแกะตัวผู้หรือ tub tub แกะตัวผู้นะคะ อักษร T T ออกเสียง เท UP ก็ออกเสียง up up เหมือนเดิมนะคะ ใส่ตัวหน้าเข้าไป tub tub แกะตัวผู้ ทีนี้เด็กๆอ่านตามค่ะ tub แกะตัวผู้ แกะตัวผู้ tub tub แกะตัวผู้ แกะตัวผู้ tub tub เธออยู่หน้านะคะ อักษรตัวหน้าคือตัวเธอนะคะ หรือตัวทีนั่นเอง UB มาจาก ab up ใส่อักษรตัวหน้าเข้าไปได้คำว่า tub อ่างน้ำ อ่างน้ำ tub tub อ่างน้ำ เด็กออกเสียงตามคุณครูค่ะ tub อ่างน้ำ อ่างน้ำ tub tub อ่างน้ำ อ่างน้ำ tub เก่งมากค่ะ คำต่อไปค่ะ คำต่อไปนะคะ ออกเสียง ug ออกเสียง อัก มีคำว่า bug อักษรตัวหน้า b ug ออกเสียง ag อัก bug แมลงนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ bug แมลง แมลง bug bug แมลง แมลง bug ตัวต่อไปค่ะ หัก อักษรตัวหน้าตัว h ug ออกเสียง ag อัก หัก หัก กอด หักก็คือกอดนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ หัก กอด กอด หัก หัก กอด กอด หัก Jug อักษรตัวหน้าก็คือตัว J UG ออกเสียง ug อัก jug เหยือกน้ำ เหยือกน้ำ jug เด็กๆออกเสียงตามค่ะ jug เหยือกน้ำ เหยือกน้ำ jug jug เหยือกน้ำ เหยือกน้ำ jug ต่อไปเด็กๆหยิบหนังสือ vocabulary นะคะ หยิบขึ้นมาเลยค่ะ Open your book page 54 54 หน้า 54 นะคะ เด็กๆ ดูนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ Cup ถ้วย ถ้วย cup cup ถ้วย ถ้วย cup Cub ลูกสัตว์ ลูกสัตว์ cub cub ลูกสัตว์ ลูกสัตว์ cub Pup ลูกสุนัข ลูกสุนัข pup pup ลูกสุนัข ลูกสุนัข pup Sup จิบ จิบ sup sup จิบ จิบ sup Tub แกะตัวผู้ แกะตัวผู้ tub tub แกะตัวผู้ แกะตัวผู้ tub Tub อ่างอาบน้ำ อ่างอาบน้ำ tub tub อ่างอาบน้ำ อ่างอาบน้ำ tub ต่อไปค่ะ ต่อไป Bug แมลง แมลง bug bug แมลง แมลง bug Hug กอด กอด hug hug กอด กอด hug Jug เหยือกน้ำ เหยือกน้ำ jug jug เหยือกน้ำ เหยือกน้ำ jug อ่านเป็นคำนะคะ Bug hug jug bug hug jug bug hug jug.